สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรก หากท่านเกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-16 กุมภาพันธ์ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าค่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีเมถุนขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆนะคะ ให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมค่ะอย่าได้ประมาทการทำงานโดยเด็ดขาดอย่าคิดว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆคงไม่มีอะไรมากหากมีปัญหาเกิดขึ้นให้ท่านเร่งแก้ไขช่วงนี้งานของท่านจะมีติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะคะต้องขอเรียนตามตรงทำงานไปใช้ความคิดไปแก้ไขกับปัญหาไปในบางวัน แต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งปิดคลิปค่ะฟังก่อนและไม่ต้องวิตกกังวลใจนะคะเรารู้ดวงล่วงหน้า นับว่าเป็นโชคดีเพราะยังไงท่านก็จะแก้ไขได้แต่ว่าปัญหาจะเข้ามาค่อนข้างบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมาเท่านั้นเองค่ะจึงส่งผลให้งานของท่านนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจท่านมากนักนั่นเองนะคะ ช่วงนี้งานของท่านจะไม่ค่อยนิ่งนะคะ งานจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างและบางช่วงท่านก็ต้องหยุดงานบางงานค่ะเพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่านั่นเองนะคะท่านจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดมีดวงได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วนะคะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องลนลานเพราะสุดท้ายแล้วงานของท่านจะสำเร็จค่ะแนะนำนะคะให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง สร้างพลังบวกให้กับตัวเองค่ะมองอะไรที่ ท่านคิดว่าเป็นพลังบวกนะคะมองที่โล่งๆอยู่ในที่ที่ร่มรื่น หรือเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆไปเช้าเย็นกลับก็ได้แล้วพลังบวกของท่านจะกลับมาตัวท่านเองก็จะได้มีแรงมีกำลังในการทำงานนั่นเองค่ะและที่สำคัญคิดอะไรได้ไวขึ้นด้วยเพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากคิดหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันด้วยนะคะบางทีคิดเรื่องนี้อยู่ดีๆเอาแวบไปคิดเรื่องนั้นเฉยเลยนะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายและบางวันนะคะอารมณ์มีแบบแอบท้อแท้กับงานด้วยนะ เพราะว่าปัญหาเข้ามาเยอะกว่าปกติปัญหาบางปัญหาไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแต่โดยภาพรวมท่านจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้นะคะแต่ท่านจะมีความรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ปัญหามันเกิดขึ้นถี่จังเลยงานก็เข้ามาเยอะกว่าปกติบางท่านก็ต้องทำงานพิเศษหลังจากที่ท่านว่างจากงานประจำต้องทำงานล่วงเวลาและท่านจะมีการเดินทางระยะสั้นๆค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยมักจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะทั้งเรื่องของการทำงานและเรื่องส่วนตัวและท่านจะอารมณ์เสียกับคนรอบข้างค่อนข้างที่จะบ่อยมากคนในที่ทำงานและคนที่บ้านมักจะคอยสร้างปัญหาทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจจะมีเรื่องราวมากระทบกระเทือนจิตใจท่านค่อนข้างที่จะบ่อยฉะนั้นอย่าคิดมากค่ะอะไรที่ปล่อยผ่านได้ให้ปล่อยผ่านนะคะไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ สำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ลูกน้องบริวารก็ค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้นปวดหัวค่อนข้างบ่อยนะคะและมักจะเจอกับลูกค้าที่ กวนๆพูดจายั่วยุอารมณ์ค่อนข้างจะบ่อย เช่นเดียวกันขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมคนจะสร้างปัญหาท่านจะโดนเอารัดเอาเปรียบจริงหรือไม่ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ และมีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังคนหลอกลวงคนเอารัดเอาเปรียบนะคะหากมีลิงก์เข้ามาห้ามกดเด็ดขาด ไม่ต้องกดอ่านกดทิ้งไปเลยมีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาก็ไม่ต้องรับสายค่ะต้องใจหนักแน่นนะคะช่วงนี้อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย แต่อย่าได้ท้อแท้นะคะกับเรื่องราวที่ท่านเผชิญอยู่พอผ่านพ้นช่วงเดือนนี้ไปขอใช้คำว่าเดือนนะคะเพราะว่าท่านจะเหนื่อยๆหน่อยในช่วงนี้ไม่ใช่เฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะเรียกได้ว่าตลอดทั้งเดือนท่องเอาไว้ค่ะงานคือเงินนะคะท่องไว้แต่ว่าโดยภาพรวมท่านทำได้นะคะผลงานก็เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่และทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ค้าขายอย่าขายแบบเดิมๆนะคะแนะนำให้ท่านจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆในช่วงระยะเวลานี้ค่ะและขอให้ท่านนั้นใจเย็นๆอย่าหัวร้อนให้มีสติและควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ ทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินนะคะท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้เงินนั้นมาบางท่านก็มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆค่ะซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนท่านมีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษด้วยนะคะจะมีเหตุการณ์ในท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับดวงชะตา หากกำลังจะแย่ก็มักจะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยหรือไม่ก็หาทางแก้ทางออกได้แบบงงๆจู่ๆก็มีคนช่วยเหลือทั้งๆที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มีด้วยนะคะคำว่าปาฏิหาริย์น่าเหลือเชื่อท่านจะได้สัมผัสแน่นอน ตลอดทั้งเดือนนี้เลยก็ว่าได้ จะไม่ใช่แค่ช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้นและจะมีคนในบ้านบางคนช่วยเหลือท่านแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างหากท่านมีรายรับจากงานประจำเพียงช่องทางเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือหากเงินกำลังจะขาดมือท่านก็มีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ค่ะและหากท่านมีหนี้สินต่างๆท่านก็จะจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้ถึงแม้ว่าการเงินของท่านนั้นจะเป็นเงินหมุนได้มาจ่ายไปแต่พอท่านจ่ายออกไปก็จะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินเข้ามือมานะคะท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะอยากกินก็จะได้กินแน่นอนรายจ่ายของท่านนะคะจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านซื้อนั่นซื้อนี่มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้านซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนในบ้านบางคนจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีบุตรหลานที่อยู่ในวัยกำลังศึกษาเล่าเรียนนะคะช่วงนี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มขึ้นมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะมีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้และหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรให้กับใครก็ตามท่านก็จะได้ซื้อหากตั้งใจที่จะนำเงินไปทำอะไรท่านก็จะได้ใช้จ่ายในส่วนนั้นๆค่ะแต่ก็อย่าลืมที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะช่วงนี้อย่าหูเบาเชื่อคนง่ายแม้แต่จะลงทุนอะไรก็ตามหากไม่มีความรู้ห้ามลงทุนเด็ดขาดไม่มั่นใจก็ห้ามเสี่ยงลงทุนหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน จะโอนเงินให้กับใครท่านก็ต้องเช็คดูให้ดีๆให้มีสติในการโอนเงินทุกครั้งช่วงนี้ดวงชะตาของท่านมีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบและ จ้องที่จะหลอกลวงหรือว่าโกงท่านอยู่นะคะหากท่านป้องกันได้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นและข้อนี้โดดเด่นมากๆค่ะ ปากมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือคนรักและเมตตานิยมชมชอบ ขอเตือนนิดนึงนะคะช่วงนี้ห้ามเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะงดได้งดค่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดสนิทนะคะช่วงนี้มีเสน่ห์และเนื้อหอมจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะหากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆและอย่าเพิ่งไว้ใจเขามากจนเกินไประมัดระวังท่านจะเจอกับคนที่โสดไม่จริงนั่นเองค่ะส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้ท่านและคู่ครองจะเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นไม่ค่อยมีเรื่องงอนกันสักเท่าไหร่นะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในบางเรื่องค่ะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างช่วงนี้ระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบนะคะ ระมัดระวังปวดหัวบ่อยไมเกรนกำเริบความดันกำเริบ และระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะพักผ่อนให้เพียงพอมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับบิดามารดาช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลหากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ